นี่ครับ วันนี้ก็กินข้าวเช้าเหมือนเดิมนะ คั่วเนื้อนะครับ เป็นก้อยแล้วก็มาคั่วให้สุก ติดมัน โหระพา ก็มีเนื้อแดดเดียว เนี่ย ติดมันๆ เนี่ย เป็นลาบคั่ว คั่วสุก ขมๆ นิสัยดีเลยครับ ขม